โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่มาผมนะครับนาย IdinkunG นะครับวันนี้ เราจะใช้มีดนะครับในการ นี่ครับในใน Arena Breakout ครับ ใช้แค่มีดเล่มเดียว ก็เสียวได้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปแถวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าคลังสินค้าแล้วก็มาบ้านพัก มันมีเสียงตีนนะครับ เจอบอทก็ดีครับปืนฟรีอู้แต่บอทถือลูกซองนี้ไม่ดีครับ พยายามเดินชิดๆปืนมันก็ดีครับ โอเคเหมือนจะมีเสียงปืนไว้ครับ โอเคแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคเราไปบ้านพักเลยก็ได้ครับเนี่ย มันจะมีเสียงปืนอยู่บ้านพักอะ ลองไปดูครับ โอเคน่าจะไม่ใช่บ้านพักครับ แต่ถ้าเราไปบุกตรงๆนี้ก็เสียเปรียบนะครับ เขายิงเราได้แบบหลายทิศทางมากเลย โอเคมันจะมีตีหนึ่งครับเกิดตรงหน้านี่ โอ้ยครับมีมีตัว เราเล่นเลยก็ได้ครับ เราสลับสลับออกไปครับ โหสู้สู้ สู้ปืนกลไม่ไหวฮะ โอเคเมื่อกี้ลืมย่อด้วยครับสลับย่อๆอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับเกมใหม่ โอเคมุมดีมุมเดิม เพิ่มเติมคือจะมีตี้มาไหม น่าจะไม่มีบอทตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คบอทรอบๆแบบ ไม่มีครับเคลียร์ แล้วผมจะเอาปืนจากไหนยิง โอ้ไม่ได้เอาเซฟไม่ได้เอาอะไรมาด้วยดิ โอเคเราน่าจะต้องวิ่งไปดู ด้านหน้าครับ หรือบอทเพิ่งสปอน โอเคบอทเพิ่งสปอนครับ โอเควิ่ง safe safe แรงครับ จะต้องเอาแรงไว้พุ่ง เตรียมพุ่งครับ เล็งๆที่หัวครับ น่าจะบอทโดนบอทเล็งอยู่ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเช็คของแป๊บครับ เอาไปไหนละ เอาบอทหาย เอาทุกคนบอทหาย จริงจัง เออไม่มีเลย โอเคเออยังยัง ลวงหนึ่ง โอเคลวง โอเคเราค่อยๆยิงครับค่อยๆบรรจงยิง มันเข้าหัวง่ายครับเกมนี้ โอเคไปดูของเลยครับ อะไรเก็บได้เก็บมาก่อนเลยครับ โอเคปืนนี้ลูกซอง โอ้ไม่ถนัดเล่นลูกซองด้วยดิ เก็บกระสุนมาก่อนก็ได้ครับ โอเคมา เดี๋ยวเราเข้า hotel เลยครับ เรามาคนเดียวเราน่าจะเฟี้ยวได้ ออกมาดิ ออกมาดิน้อง วิเชียบอทมันสลาด โอ้โหไม่ตาย โหไม่ตายวัยรุ่น โอเคดูเลยครับ ได้อยู่ครับ อันนี้ได้อยู่ เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ค่อยๆ ค่อยๆเข้า hotel ก็ได้ แต่เข้าก่อนได้ก่อนครับ บอดบอดเหรอ โอเคบอดบอด ไปเลยครับ
That's it, Holmes! You're done! Get some!
บอกเลย มีของยังเคลียร์ยาก
Ken, who are you? Surrender now! Fuego Cruzado! I'm crazy like a mofo! It's about time to die!
โอ้ยกดเปลี่ยนดิเฮ้ย
Chill! ¿O quieres morir?
บอกเลยพวกพวกบอทนี้ จะ <laughs> ไปเล่นกับมันครับ มันเล่นแรง
Looking for trouble? You just found it!
แต่ถ้ามีระเบิดนี่ บอกเลยหวานเจี๊ยบ
Push him! Fuego Cruzado! I'm crazy like a mofo!
อืมอยู่ตรงไหนฮะ
Who are you? That's it, Holmes! You're done!
โอเคมันน่าจะยิงไม่ถึงครับ
Chill! ¿O quieres morir?
ดูดูของก่อนน้องมีอะไร ผมอยากได้ระเบิดเลยจังหวะนี้
Get some!
บอกเลยถ้ามีระเบิดในหวานเจี๊ยบเนี่ย
Who are you?
ใช้ใช้เทคนิคไม่มากครับ snap snap ยิง โอเค snap snap ยิงเอาครับ กระสุนเล่น รอสักสักกระสุนเกือบหมดครั้งอะ มีตัวไหนอยู่ด้านบนเนาะ เออมันบักว่ะ เห็นปืนไหมคนดู นี่ไงบอทบอท โอเคเราได้ของมันมา รีบเปลี่ยนไปเช็คตรงอื่นเลยครับ นี่มันบั๊กอยู่ด้านบนหัวเรานี่ตัวหนึ่ง เรามาดูของกันครับ ไม่น่าเชื่อบอทบอทคืนนี้ หมดธรรมดา ถือว่าธรรมดาไหมตอนนี้ เฮ้ยสวยครับ ใช้ได้ใช้ได้เลย โอ้ทางออกอยู่ไกลด้วย แบบนี้ก็แย่สิครับ โอเคเรา ไปหาทางออกกัน โอเคสวยครับ อันนี้น่าจะคนนะคน น่าจะมาเคลียร์เราโดนบัตร ตุยตายนะครับ โอเคเราเก็บทุกอย่างเลยครับขายได้ทุกอย่างขายได้ ให้มียาไหมครับ ดีนะมันมันมาเคลียร์ให้ก่อนน่ะ แต่พอดีมัน เราเปลี่ยนแม็กเลยครับ โอ้เละเลย ที่เซฟยังไม่เปิดครับ โอเคเดี๋ยวมาเช็คของแถวนี้ กันครับ ตะเกียง ขอบคุณครับเลย โอเคกาว สวย ดีนะคนดูมีคนมาแบบถล่มให้ก่อนแล้ว โอเคเรามาลุ้นกับของพวกนี้เอาครับ อ่า ตามคำที่ผมว่าแล้วครับ เก็บทุกอย่างที่เก็บได้ โอเคกระติกน้ำ โอเคไม่แย่ไม่แย่ โอเคไม่แย่ครับไม่แย่ โอเคเหมือนตัวแฝงจะมาแล้วนะครับ ต้องรีบบอกแล้ว อยู่นานไม่ดี ประตูเย็นหน่อย โอเคคุ้มอ่ะ โอเคครับออกกันเลย มาดีครับจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปออก ตรงนี้นะครับผ่านบ้านผักไป ก็ระวังแถวนี้นะครับ เป็นลายเดินของพวกตัวแฝง โอ้เสียวตัวแฝงเลย วิ่งหลบๆเอาครับ เคลียร์เราก็ไปเลยครับถ้าเคลียร์ ไปครับเงียบๆไม่ใช่อะไรครับจริงจังอยู่ เสียวพวกตัวดักอะตัวดักตัวแฝงอะ พวกนี้มันดักดีเกิน บางทีเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะมาแบบทางไหนอะ บางทีมันอาจดักอยู่หน้านั้นก็ได้อะ แบบหน้าประตูอะ พอเราวิ่งไปมันก็ปัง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 จบเลย พยายามส่องๆครับ เคบอทน่าจะเคลียร์ครับ โอเคเคลียร์เราไปเลยครับ เป็นแบบใจเย็น ออกช่วงยี่สิบนาทีแรกก็ วิ เปิดบ้านนี้ให้ผมด้วย โอ้หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคเราไปเลยครับ ออกเลยครับแบบนี้ สุดยอดนะฮะ สุดยอดนะฮะมู โอเคสวยครับ ทำดีทำดี โอเคผลประกอบการวันนี้นะครับ จากไป มือเปล่า <laughs> จะออกมากี่ครับ อ่าอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะ ไม่ได้ฟาร์มครับกลัว <coughs> กลัวตัวแฝง โทษครับ โอเคจากมือเปล่านะครับก็ได้มาแสนหนึ่ง โอเคถือว่า ใช้ได้ครับออก ไปตัวเปล่า โอเคของเราก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่มากไม่น้อยอ่ะเดี๋ยวส่ง quest ไอ้ส่ง quest ก่อนเออ อ่า เสร็จแล้วครับ quest เรา ยาฆ่าเชื้อ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ของออกมาก็ถือว่าขายได้เยอะอยู่ครับ ก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย